สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวครอบเครื่องแต่ง MSX กันนะครับ เป็นครอบเครื่องแต่งฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาของ MSX ก็จะมีอยู่หลายสี ตัวนี้ก็จะสั่งมาจาก LAZADA นะครับ ได้สินค้าไวมาก แค่สองวัน ตัวสินค้าที่ผมเห็นเห็นมาก็จะมีอยู่ประมาณ สี่สีนะครับ สีที่ผมเลือกมาก็จะเป็นสีชุบโครเมียมหน่อยนะครับ ตัวสินค้ามีห่อกันกระแทกมานะครับ ก็โอเค ราคาตัวนี้ที่ได้มาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ สอบถามทางร้านแล้วเขาบอกว่าใช้ได้ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะครับ โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูตอนใส่กันเลยดีกว่าครับ ครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นสแตนเลสหรือเหล็กก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมดูพวกวัสดุพวกนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก็ถือว่าแข็งแรงไม่ใช่พลาสติกอย่างแน่นอนครับ ประแจที่จะสามารถใช้ขันได้ก็จะเป็นประแจรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ เบอร์แปดถึงจะไขครอบเครื่อง หมายถึงน็อตครอบเครื่องได้นะครับ โอเค หลังจากถอดน็อตออกแล้วก็เอาฝาครอบเครื่องตัวเดิมออกได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เครื่องในหรืออะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นสิ่งที่เอาไว้ครอบเพื่อกันความร้อนเฉยๆนะครับ หลังจากที่ถอดเปลี่ยนอันเก่าแล้วมาใส่อันของแต่งนี้นะครับ ก็ดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ วัสดุอย่างที่บอกไปนะครับ น่าจะเป็นเหล็กหรือสแตนเลสผมไม่แน่ใจนะครับ สีค่อนข้างสวยถูกใจผมนะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาทจาก LAZADA ครับ